เดินทางเข้าเนเธอร์แลนด์จากไทยได้ไหมเดือนมกราคม 65 แล้วเราต้องรู้อะไรบ้าง อันนี้อ้างอิงจากหน้าเว็บที่ดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือของ European Union อีกเหมือนเดิม ง่ายๆแค่ว่า ถ้าเราฉีดวัคซีนครบก็คือกรอกฟอร์ม ซึ่งเขามีลิงก์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรวจโควิดนะครับ ถ้าเป็น PCR เนี่ยก็ 48 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก จากต้นทาง เดี๋ยวมีหลักฐาน แต่ถ้าเกิดเป็น Rapid Antigen ก็ 24 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบ ก็เข้าได้เฉพาะเยี่ยมเยียนเหมือนเดิมนะครับ เป็นคู่รักหรือเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกัน เดี๋ยวทุกลิงก์จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือประเทศไทยตอนนี้ยังคงจัดเป็น High Risk Countries ก็คือเป็นประเทศความเสี่ยงสูงสำหรับเนเธอร์แลนด์อยู่ ถึงเราจะไม่เป็น High Risk Country ก็ตามเนี่ย ตอนนี้เรื่องการตรวจโควิดก่อนเข้าเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานไปแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะครับ เขาก็จะให้เราตรวจโควิดอยู่ดี ฉะนั้นพอเราไปดู Safe Country คือประเทศที่ปลอดภัย ก็ยังต้องตรวจโควิดก่อนเข้าอยู่ดีนะครับ เอาเป็นว่าจำไว้ว่าฉีดวัคซีนครบ แล้วก็ตรวจโควิดก่อนเข้า เดี๋ยววัคซีนอะไรเดี๋ยวดูตอนท้าย ทีนี้รายชื่อประเทศที่เป็นประเทศเสี่ยงสูงเนี่ยก็คือทุกประเทศที่ไม่ได้อยู่ใน list ข้างบน ซึ่งพอเราย้อนไปดูแล้วไม่มีไทยแลนด์อยู่ข้างบนเลย ฉะนั้นไทยแลนด์ก็คือจะอยู่ในประเทศมีความเสี่ยงนะครับ ทีนี้กฎระเบียบสำหรับประเทศที่มีความเสี่ยงที่จะเข้าเนเธอร์แลนด์ก็คือ คุณจะต้องตรวจโควิดผลเป็นลบนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม หรือมีหลักฐานฟื้นตัวจากโควิดก็ตาม คุณก็จะต้องตรวจโควิดนะครับ แล้วก็ในลิงก์นี้จะบอกว่าตรวจกี่ชั่วโมงก่อนเดินทางหรือยังไง แล้วก็คุณจะต้องกรอก Health Declaration Form ก็คือดาวน์โหลดได้จากลิงก์นี้ได้เลย แต่คุณก็ไม่ต้องกักตัว เดี๋ยวเราย้อนขึ้นมาดูนิดนึงนะครับ ประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยของเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็คือประเทศในยุโรปทั้งหมดที่เป็น European Union Member State แล้วก็ประเทศในเชงเก้น แล้วก็ประเทศอื่นๆ นอกจากนี้ที่อยู่นอกยุโรปพวกนี้ก็คือไม่มีประเทศไทยอยู่ อ๋อแล้วก็อันนี้คือรายชื่อประเทศที่ปลอดภัย อ๋อข้างบนนี้รู้สึกจะเป็นประเทศในเครือของเนเธอร์แลนด์นะ นอกจากยุโรปแล้วก็จะมีประเทศในเครือของเนเธอร์แลนด์อันนี้คือประเทศที่ปลอดภัยที่อยู่นอกยุโรปนะครับ ซึ่งก็ ไม่มีไทยแลนด์ แล้วประเทศที่ความเสี่ยงสูงมากๆ หรืออาจจะเป็นมีโควิดกลายพันธุ์ ตรงนี้ก็ไม่มีไทยแลนด์ ฉะนั้นไทยแลนด์จึงตกอยู่ในกลุ่มของความเสี่ยงสูงเฉยๆ ซึ่งก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือต้องฉีดวัคซีนครบ แล้วก็ตรวจโควิด ถ้าเป็น PCR ก็ 48 ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง แล้วก็ถ้าเป็นแอนติเจนก็ 24 ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง แล้วก็กรอกฟอร์ม ส่วนของการตรวจโควิดว่าตรวจกี่ชั่วโมง คือถ้าเอาให้สบายใจนะ 48 ชั่วโมงก่อนถึงเนเธอร์แลนด์เนี่ยชัวร์สุดที่เป็นตรวจแบบ PCR นี่ไง ก็คือ PCR test result ไม่เกิน 48 ชั่วโมงก่อน departure คือก่อนเครื่องบินออกจากประเทศไทย ตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Rapid Antigen Rapid Test ละกัน Rapid Test ก็คือ 24 ชั่วโมงก่อน departure ก่อนเครื่องบินออก แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าวัคซีนอะไรที่เนเธอร์แลนด์ยอมรับบ้างนะครับ ก็ถ้าเป็น AstraZeneca เนี่ยเขาก็บอกตรงนี้เลยนี่ ชัดเจนนะครับ Thailand สยามไบโอไซน์นะครับ ได้ แล้วก็ไฟเซอร์ โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซีโนฟาร์มซีโนแวคได้สรุปว่าได้หมดเลย ทุกวัคซีนที่คนไทยฉีด แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะครับ หรือฉีดไม่ครบก็ตามนะครับ ก็สามารถขอวีซ่าไปเยี่ยมเยียนได้เฉพาะเยี่ยมเยียนนะครับ เพราะว่าจะต้องเป็น long distance relationship กับคนเนเธอร์แลนด์เท่านั้น ซึ่งตอนนี้น่าจะเหลือน้อยแล้วนะ คนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยหรือว่าฉีดไม่ครบ ก็ถ้าเกิดใครยังเข้าข่ายนี้อยู่นะครับ ก็ลองมาอ่านดูในนี้นะครับ ก็เอาคร่าวๆก็คือไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คือในนี้เขาจะมีฟอร์มให้โหลดอยู่ เป็นแบบ confirm ว่ามีความสัมพันธ์ระยะไกลสำหรับครอบครัวใกล้ชิด หรือว่าสำหรับเป็นคู่รักนะครับ แล้วก็มีหลักฐานความสัมพันธ์นะครับ พวกรูปถ่ายหรือว่าหลักฐานการโอนเงินต่างๆ ก็คือส่งไปในตอนขอวีซ่าเท่านั้นเอง แล้วก็เงื่อนไขที่เขาบอกตรงนี้ก็คือต้องรู้จักกันอย่างน้อย 3 เดือน แล้วก็ต้องเคยเจอหน้ากัน แต่ความเป็นจริงแล้วคือ แม้กระทั่งยังไม่เคยเจอตัวกันเลย ก็ขอวีซ่าผ่านได้ อันนี้ทำมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์แบบฟอร์มตรงนี้ก็ที่ให้ดาวน์โหลดนะครับ เพื่อยืนยันความสัมพันธ์นะครับ ทวนอีกทีหนึ่งสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็คือถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เราก็เข้าได้ทุกกลุ่ม ทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเข้าได้หมดนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีการตรวจโควิด ถ้าเป็น PCR ก็ 48 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ถ้าเป็น Rapid Antigen ก็ 24 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ถ้าเอาให้ชัวร์ก็ต้องเป็น 48 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงก่อนถึงเนเธอร์แลนด์ อันนี้จะชัวร์ที่สุด แล้วก็กรอกฟอร์มนะครับ Health Declaration Form ที่เขามีให้ดาวน์โหลดในนี้ แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบก็คือได้เฉพาะเยี่ยมเยียน แล้วก็อาจตรวจโควิดเหมือนกับที่บอกเมื่อกี้กรอกฟอร์ม แล้วก็มีการกักตัวด้วยครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆที่ตอนนี้ได้เดินทางเข้าเนเธอร์แลนด์แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ใบรับรองฉีดวัคซีนของไทยใช้ได้หรือไม่ที่ได้จากหมอพร้อมหรืออื่นๆนะครับ ก็ช่วยแชร์กันนิดนึงนะครับ ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ